พี่เริ่มต้นถ่ายภาพได้ยังไงครับ สวัสดีครับ Net Gallery นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงผมเริ่มต้นมาจากไหนนะครับ ผมก็เริ่มต้นจาก canon ห้าร้อยห้าสิบ ดี นะครับ เป็นกล้องของที่บ้านนะ แต่ว่าตัวนี้มันมีปัญหาคือมันเก่าแล้ว เลยได้ตัวนี้มาเป็น สองร้อย ดี Mark ทู นะครับ ร้านเขาแนะนำมาใหม่กิฟเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นได้มาเนี่ยก็ทำงานง่ายมาก แล้วก็ซื้อเลนส์เพิ่มมาอีกตัวเป็นเลนส์ซูมนะครับ ถือว่าใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้คือมีจอ flip ระบบโฟกัสก็ดี โฟกัสตาก็ดีนะครับ เข้าทุกเม็ดเลยนะครับ จนต่อมาผมก็ทักไปหาน้องคนนึงเขาถ่ายภาพอยู่เชียงใหม่นะครับชื่อเก่งถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ตัวจีนะครับ ก็จะมี ไฟ
พาไปถ่ายตามที่เขาไปถ่ายมานะครับช่วงนั้นนี่ก็ออกทุกวันเลยนะครับ
ภาพที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้
เอากล้องออกไปฝึกทุกวันเลย กลางคืนก็ถ่าย กลางวันก็ถ่าย ถ่ายหมดนะครับ ก็ลุยๆตามน้องนะครับ จนอยู่มาวันนึง แล้วก็คุยกันเรื่องกล้องนะครับ ตอนนั้นผมใช้ สองร้อย ดี Mark ทู เนาะ แล้วน้องใช้ หก ดี นะ น้องก็เลยท้าว่า เฮ้ยพี่ถ่ายตึกนี้กัน
นี่ ไม่ได้ เก็บอะไรไม่ได้เลย ชิวๆครับ
เออ
ไอ เอส โอ สองหมื่นห้าพันหกร้อย
ดู แตกซะ อันนี้ก็ โอ้โหเฮียใส่กริป สองหมื่น สองหมื่นห้า นี่สองหมื่นห้า ใส่กริป มีนิดเดียว ตรงขอบตรงนี้ ผลปรากฏว่า เฮ้ย เราเก็บ เราเก็บตึกไม่หมด น้องเขาเก็บได้เต็มนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย เก็บได้ไม่เต็มตึกนะครับ ผมก็เลย bye bye น้องไปเลยนะครับ สองร้อย ดี Mark ทู จากนั้นก็ไม่มีกล้องใช้อยู่สักพักหนึ่ง ดูประสบการณ์เก็บประสบการณ์ไปนะครับ จนเราได้มันมาครอบครองนะครับ หก ดี ผมก็ใช้ หก ดี มาอยู่สักพักเลย เดินออกถ่ายทุกวันนะครับ ใช้ให้มันได้มากที่สุด เราจะได้คล่องในการใช้งานนะครับ ให้น้องเก่งมาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ยืม หก ดี เพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสามตัว อันนี้ก็ถ่ายงานแต่งแต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันช้า อันนี้ก็ออกกองถ่ายนะครับ ถ่ายสัมภาษณ์นะครับ ตอนเรียน ผมเรียนฟิล์มนะ แล้วก็ออกไปถ่ายกีฬา ถ่ายรถจักรยานนะครับ เช็ครูปบนหลังรถเลย แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกไม่ตอบโจทย์นะครับ ผมก็ถ่ายอะไรไวๆเนี่ยมันมันท้าทายดี อันนี้ก็ฝึกงานช่อง YouTube นะครับ เขาก็ใช้ เอ หกพันสี่ กับ เอ หกพันห้า นะครับ ในการทำงานนะครับ ตอนที่ใช้ เอ หกพันสี่ นี่ก็คือเหมือนโดนป้ายยาแล้วระดับหนึ่งก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย มันทำให้หมดเลย เรามีหน้าที่แค่หาสิ่งที่เราจะถ่ายให้เจอนะครับ อันนี้ก็คือการออกกองนะ ตอนนั้นนะผมใช้ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็เอา หก ดี เนี้ยมาถ่ายกีฬาอีก เป็นกีฬาในร่มนะครับ ตีแบด ผมว่าต้องบอกลาไอ้เจ้าตัวนี้ละ เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์กับการถ่ายกีฬานะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้าย bye bye น้องแล้วนะครับ ต้องขายยกเซตจริงๆ อันนี้คือทั้งหมดที่ผมมีนะ ขายยกชุดเลยนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ canon ผมไม่เหลือเลยนะครับ ระหว่างนั้นก็มีงานเข้ามาก็ไม่ได้ ไม่มีกล้องนะครับ ก็ขอยืมน้องเก่งอีก ตัวนี้น่าจะเป็น Canon R นะครับ หรือว่า อาร์ หก นี่แหละ R หรือ อาร์ หก แล้วในที่สุดผมก็ได้กล้องมานะครับ เอ หกพันสาม ตัวแรกนะ ได้มาวันแรกก็เอามารัวเลยนะครับ ดูซิว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่า มันก็ตอบโจทย์จริงๆครับ ก็เลยเอาออกมาถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพนิ่ง
สามสองหนึ่ง
อ่า ก็ฝึกถ่ายภาพนิ่ง ระหว่างนั้นก็ได้ทำงานนะครับ ทำงานจริงๆจังๆ ก็ซื้อ gimbal มาครับ อันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่ซื้อ gimbal มาแล้วก็ใช้งานเลยนะครับ ใช้ไม่เป็นเลยนะครับ ต้องออกงานใหญ่แล้ว เป็นงานของมิสแกรนด์เชียงใหม่นะครับ ใช้ได้หนึ่งอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหาครับ รักตัวนี้มากก็ออกงานใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ งาน swimming suit งาน gala dinner ก็เอาไปลุยมาหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ หกพันสาม ก็ใช้ง่ายใช้คล่องครับ ไม่มีปัญหาเลยภาพสวยดี จนตอนนี้นะครับก็มาจบที่ Sony นะครับ มี เอ หกพันสาม แล้วก็ซื้อ เอ หกพัน มาเพิ่มนะครับ เลนส์ที่มีใช้ตอนนี้มีเลนส์ซูมหนึ่งตัวนะครับ สิบแปด ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด ของ Sigma นะครับ Sigma สามสิบ หนึ่งจุดสี่ มี ที ที Artisan นะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง เป็นเลนส์มือหมุนนะครับ แล้วมี แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ของ Sony นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นน้องใหม่นะครับ เพิ่งได้มาเลยเป็น สิบสอง เอฟ สอง นะครับ Blinking Star นะครับ